เฮ้ยนั่นหนังเสือดำนี่หว่า หนังเสือดำปะมังสีนั่นหมวกลูกกูอีดอก
อืมจิตวิญญาณของอาจารย์เฉลิมชัยเข้าสิง
อืมอีกนี้อีกนิด
ซ้อมเราเข้าวันอาทิตย์มีแข่งเต้นแทงโก้นะทุกคน
อู้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ขาดสีสัน ไอ้เปรตมึงผสมสีผิด
ผู้ที่เจ็บปวดมาอย่างโชคโชนเท่านั้น จึงจะสามารถเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้ จงฟังและปราบปลื้ม เฮ้ย
ลืมเข้าห้องน้ำก่อนทำงาน
โอ้ห้องกว้างๆโอ้เฮลิคอปเตอร์โอ้โหนำโต คนของเขา ไม่ได้เรียกเขาว่าแม่ทัพหรือว่ากษัตริย์ แต่เรียกเขาว่าคูคูคาน เทพนาคาขนนก การที่เราฆ่าเขาเสี่ยงต่อการเกิดสงครามไปชั่วนิรันดร์
ทุกคนย้ายขยับเราล้อไปหมดแล้ว
เขาตั้งใจมาพิชิตโลกเบื้องบน เฮ้ย พฤศจิกานี้
เร็วๆๆไปว่าแข่งกับโตโน่เรารู้ว่าเจ้ากระซิบอะไร
พวกเขาได้สูญเสียผู้พิทักษ์ของพวกเขาไปแล้ว นี่แหละโอกาสของเรา ที่จะจู่โจม
เฮ้ยฮักบัตเตอร์จีแดงนี่เฮ้ยนั่นฮัสก้าจากโดต้านี่หว่าลุยกันเลย
สำแดงให้โลกได้เห็น ว่าเราเป็นใคร ชื่อ Hero Landing
งามไหมล่ะเจ๊
Black Panther Wakanda จงเจริญ